วันนี้พามาดูน้องปลาดั้มซิ่ง ไถปัดดินออกจากคะนาครับ ข้างๆคะนาแล้วก็จะไถปัดออกครับ ไถปัดออก ข้างก่อนครับแล้วค่อยไถยาวทีเดียว วันนี้น้องปลาดั้มซิ่งไถคนเดียวครับ ไม่มีผู้ช่วย แต่วันนี้ไถ ไม่ค่อยเหนื่อยครับเพราะว่าดินไถง่าย ไถดินนิ่มๆครับ ไถสบายๆ แต่ ไถทุกวันเจอมีแต่ดินแข็งครับแต่วันนี้เจอดินไถง่ายมากเลย ดินสบายๆไถง่าย นี่แหละครับก็จะไถปัดออกข้างครับ เพราะว่าพื้นที่นาตรงกลางมันสูงครับต้องไถปัดออกข้าง เพื่อจะปรับพื้นที่ให้ที่นามันเสมอครับ ถ้าเราไปไถ วนประกบกลางแล้วก็มันจะยิ่งสูงไปทุกปีทุกปีทีนี้มันก็ เวลาหว่านข้าวหว่านอะไรมันก็ จะทำให้หญ้าขึ้นเยอะเพราะว่าพื้นที่มันสูงตรงกลางดินมันจะไม่เสมอครับมันต้อง ไถปัดออกข้างมั่ง แต่ละปีไถไม่เหมือนกันครับ แต่บางคนไม่รู้ เขาให้มาไถก็ไถปัดออกข้างอย่างเดียวทีนี้ตรงกลางก็ลึก แต่ถ้าว่าคนรู้งานอ่ะเขาจะดูออกว่า ตรงไหนเป็นมันสูงตรงไหนที่มันต่ำที่จะไถวนประกบกลางหรือ วนออกข้างครับ ถ้าคนเป็นงานเขาก็จะรู้ดูเขาดูรู้ ถ้าคนไม่รู้ ผมเคยจ้างเขามาไถครับ นาผมตรงกลางลึกเลยครับเพราะว่าเขาจะไถออกข้างทุกปี พอมามีรถเองก็เลย เพราะว่า ต้องมาทำให้เขาดูว่าต้องเวลาไถมันต้องออกปัดออกข้างบ้างประกบกลางบ้างอย่างเงี้ยแล้วแต่พื้นที่ บางคนไม่รู้เลยครับ ให้จ้างให้เขามาไถเขาก็ไถปัดออกข้างอย่างเดียวเขาไม่ดูว่านาเราลึกหรือ สูงข้างหรือสูงกลางครับ อันนี้คือวนออกข้างครับ ถ้าวนเข้าใน ที่นามันจะสูงตรงกลางมากก็เลยต้องวนออกข้าง ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดแชร์กดไลค์และกดติดตามช่องพิกุลทองด้วยครับสวัสดีครับ